สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็พามาดูต้นดอก เขาบอกว่าต้นสะแบงนะครับ แต่ว่าผมก็ดูด้วยต้นเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย นะครับ สวยงามมากนะครับนี่นะครับ โอ้โห ต้นใหญ่ นี่นะครับ ดอกมันแดงๆนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเด้อ นะครับ อ่ะ โอ้โห ดอกใหญ่ ต้นใหญ่มากนะครับนี่ อันนี้แฟนผมเขากำลังอันนี้อยู่นะครับ ดูเปรียบเทียบครับ โอ้โห อันนี้ลูกมัน เนี่ยดูนะ ดูจากเทียบจากคนนะครับ ไหน ฝั่งนี้โดนไฟไหม้นะท่านผู้ชมนี่ โอ้โห ต้นใหญ่มาก นู่น เดี๋ยว ไหน เอาลองทำโอบหน่อยดิ โอ้โห ต้นใหญ่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย พอดีผมผ่านมาเนี่ย อันนี้แถวบ้านผมนะครับ ในเขตตำบลผมนะครับเนี่ย ต้นใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเด้อนะครับ มี ไหน เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ เห็นอยู่ลูกหนึ่ง โอ้ย นี่นะ นี่มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม เนี่ย ลูกมัน เนี่ย มีอยู่สองเงี้ยง นะครับ มา สองเงี้ยงแล้วก็อันเนี้ยนะครับ เป็นอย่างเงี้ย เอ้า ดูความสวยของเขานะครับ โอ้โห สวยงาม นะครับ นี่สวยงามอลังการเลยนะครับ นี่ต้นใหญ่มากนะครับ แดงๆนะครับผม แดงๆ ใบก็เป็น โอ้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมไกลนะครับ สวยงามนะท่านผู้ชม สวยงามมากนะครับต้นนี้นะครับ โอ้ ต้นไม้ใหญ่เนาะ รอยเขาปีนขึ้นไปเอารังนกบ่นี่ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูความสวยงามของเขานะครับ นี่ โน่นนะครับ โอ้โห เห็นไหม ดอกเขาจะแดงๆท่านผู้ชมมองเห็นไหมเอ่ย ดอกจะแดงๆนะครับ ต้นไม้ก็จะเป็นผิวขรุขระนะครับผม ถ้าภาคอีสานเนี่ย ต้นสะแบงบ่ ดอกสะแบงนี่ดอกอะไรนะครับ มันมีหลายอย่างเนาะ ไอ้ดอกลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องเอามาดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม มาดูใกล้ว่ามันเป็นดอกอะไร มันเป็นลูกอะไรเนาะนะครับ นี่นะ ผิวก็จะ เป็นขรุขระหน่อยนะครับ กิ่งก้านสาขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยดูจากคนนะ โอ้โห สวยงาม นะครับ ฮะ เออ ฝั่งนี้จะไม้ป่าเยอะนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่ง ไม่รู้อันนี้ต้นอะไรนะครับ แต่ฝั่งนั้นต้นประดู่ผมรู้จักนะครับ บางคนก็จะเรียกต้นซาดต้นอะไรเนี่ย ต้นเดียวกันวะนี่ กับต้นเนี้ย มาดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพามาดูนะ เนี่ยอันนี้คนละอย่างกันบ่นี่ อันนี้ลูกเหมือนกันนี่ดอกเหมือนกันเลย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยผิวเขาจะเป็นอย่างนี้นะผู้ชม นะครับ ผมไม่อยากจะพูดนะแต่ว่ามันก็ บางคนมันเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยผิวจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ บางคนก็มันเป็นไม้มันคล้ายกันนะไอ้พวกไม้เนี่ย ดอกก็คล้ายกันด้วยนะครับแต่ต้องเอามาเปรียบเทียบกันนะ ว่าดอกอันไหน แยกออกเป็นลักษณะนะครับมันจะมี3อย่างนี่แหละครับผมจำไม่ผิดนะอันนี้ดอกก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับเนี่ยใบก็มนๆมีขนนะครับใบมีขนออกมนๆนะครับ นะ ลักษณะอย่างนี้นะครับผม เนาะโอ้โหต้นไม้ใหญ่ นี่ดอกจานนะครับดอกจานผมก็ปลูกอยู่อันฝั่งนี้ดอกจานนี่ ดอกจาน ทองกวาวนี่ไงนี่ลูกมันเนี่ยมันร่วงมาแล้วอันนี้ลูกอ่อนๆนะ เนี่ยท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรนะครับนี่ดูนะ นี่นะครับนี่ลูกมันนะครับ โอเค นี่ต้นเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ต้นดอกจานต้นทองกวาว นี่นะครับต้นทองกวาวเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสระเป็นแอ่งน้ำที่เขาน่าจะขุดเอามาถมถนนเนาะนะครับเป็นหินส่วนมากจะเป็นหินท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ดอกจานต้นทองกวาวเอ้า ดอกจานเฮ้ย มีสีดอกจานออกแล้วเนี่ย เมื่อกี้ท่านผู้ชม <laughs> ไม่คิดว่าจะได้เห็นดอกนะครับนี่โอ้ยดอกจานนะครับนี่สีส้มนี่ เห็นแล้วครับนี่ พอมันออกใบมาแล้วก็จะแตกดอกมานะครับแต่บางครั้ง นี่มันดอกมันจะน่าจะเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าน่าจะร่วงหมดแล้วเนาะนี่ใช่แหละ ร่วงหมดแล้วนะครับนี่ดอกจาน ทองกวาว นะครับนี่ทองกวาว
บ้านี่ก็ดอกจานนี่ก็ดอกจานดอกจาน
เอ๊ะ
โอ้ยดอกจาน
อันนี้ก็ดอกจานนี่
โอ้ยฉันก็จะปลูกไว้อย่างนี้แหละ
ดอกสีส้มอันนี้ดอกสีส้ม
เออ
โอ้ชอบมากครับผู้ชมต้นนู้นนะต้นใหญ่ๆนู่นดูดิ อลังการมาก
มีปลาได้หนิพ่อ
บ่มีหรอก
มันงมปลามั้ง
อลังการมากครับ ไป ย่างกับปุ่นขึ้นรถไปกลับละ สวยงามมาก ถ้าโอ้ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับท่านผู้ชม
ทำไมมันเป็นดินไอ้นี่แล้วเขาปลูกข้าวได้วะ
นี่ ดินมันเป็นดินอะไรเนี่ยนี่ ดินยังก่อขึ้น
ดินแห่ไหม
ดินหินแห่ ดูครับท่านผู้ชมต้นใหญ่มากนะครับ นี่บรรยากาศบ้านนอกนะครับเนี่ยส่วนมากสูงๆนี้ก็มีนกใหญ่ๆอาศัยอยู่นะครับ น่าเขาจะมาปีนน่าปีนเอารังนกเอา นะ โอ้โหสวยงามครับผม ครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจออะไรสวยๆเดี๋ยวก็จะถ่ายมาฝากอีกเด้อนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ่าวทองครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็คือเอาความสวยงามมาฝากกันเนาะนะครับความสวยงามของต้นไม้นะครับ ที่เราเห็นความสวยงามของมันนะครับอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับแต่ก็ให้ ให้พี่น้องนะครับได้ดูว่ามันคือต้นอะไรนะครับ มันมีหลายอย่างนะดอกผมก็ให้ดูแล้วเนาะนะครับ มันมีหลายอย่างบางครั้งก็เรียกไม่เหมือนกัน แล้วก็มันก็แยกแยะออกแยกแยะนะครับ ตามภูมิเขาเรียกว่าอะไรตามถิ่นกำเนิดนะครับ บางคนก็เรียกชื่อนั้น บางคนก็เรียกชื่อนี้นะครับ ผมแต่เขาก็มีชื่อภาษาไทยของเขาอยู่นั่นแหละครับ ชื่อทางพฤกษอะไรเรียกว่าพฤกษาศาสตร์ เขาเรียกเอิ้นพฤกษาศาสตร์วะ
อันนี้ผักอันนี้กินได้นะนี่
พฤกษา อันนี้ผัก
ผักไส้ตัน
ผักยังไงกินลองสิใส่ตันเนื้อเนาะ
บ่มันขัวใส่เขียดใส่กบแซ่บคือหยังนี่
เอาบ่
เออ
เนี่ย ผักไส้ตันไปได้ไหม
เออผักไส้ตัน
อันนี้กินได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเขาอยู่กาฬสินธุ์เนาะนะครับเขารู้จักนะครับอ้าวโอเคครับผมชอบมากสวยงามมากนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ จากช่องบ่าวทองเด้อสวัสดีครับ